ของนักร้องเสียงไหลนะคะ ก็ รู้สึกว่าเพลงอีหลา สาวส่ำน้อยคอยฮักบอกอ่านะ นี่ก็นี่เขาคือนักร้องเสียงไหลนะจ๊ะ นักร้องเสียงไหลก็จะแบบว่า ออกซิงเกิลแล้วอ่ะ อ่านะมันก็แบบว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่า ความนิยมอ่ะเขาชอบชอบเสียงไหลแบบนี้จ้ะ คือไหลแบบสะกดอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าไหลมีมีหลักการ อ่าไหลแบบมีเสน่ห์มนตรา เขาไม่ได้ไหลสเปะสปะ <laughs> เออคือว่าไหลมีเป้าหมายนะพอเขาไหลมีเป้าหมายเนี่ยเขาก็จะได้ออกซิงเกิลเออออกแล้วแหละกำลังรู้สึกจะเรียบเรียงอะไรอยู่นี่แหละ อืมเพราะว่าบอสก็ส่งสัญญาณมาแล้ว เอฟ ซี หลาน้อยก็เตรียมตัวเตรียมดันเพลง สาวส่ำน้อยคอยฮักฮักฮัก เออ เพลงบางเพลงเห็นไหมเราไม่ต้องไปเน้นอะไรมากเพราะเราไม่ได้เอามาเป็นเพลงของตัวเองคือการไป cover เพลงคนอื่นนะมันไม่ต้องเป๊ะหรอกเอาไลฟ์สไตล์ของเรา นี่คือความคิดที่ชาญฉลาดของบอสเพราะอะไรเพราะบอสไม่จำเป็นต้องไปจำจีจำใช่อีหล่าเพราะว่าเขามีผลงานหรือเขามีโปรเจกต์ใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า อ่าเพราะฉะนั้นเพลงไหนที่อีหลาร้องแล้วมันฟังแล้วมันบ่ค่อยม่วนก็บ่เป็นหยังจ้า เพราะไม่ใช่เพลงของน้องไม่จำเป็นต้องเน้นเดี๋ยวปฏิว่าร้องเพลงเกินต้นฉบับกติว่าเองล่ะ เออเพื่อป้องกันการดราม่าบอสก็เลยบอกอีหลาว่าบ่ต้องร้องม่วนดอกลูกเอาพ่อจำเนื้อได้ก็พอแล้ว ให้เกียรติต้นฉบับเพิ่น อ่าก็เลยร้องเสียงไหลเสียงไก่ขันเนี่ย <laughs> จังซี่นะอืม เนาะ <coughs> บัดที่นี่อ่าบางคนนี่ก็สิว่าโอ้ยเจ้าของดังหลายเด้ดังดังเออเนี่ยนะรู้สึกว่าไปคอมเมนต์ที่ ช่องทีวี อืมว่าอีเงิบมัน มันดังมากเออเรื่องอ่ารายการ ว่าคมชัดลึกอวอร์ด อีหลาบ่ต้องไปดอกว่าสั่นอืมเขาจะส่งอีเงิบเข้า ชิงรางวัลคมชัดลึกพานะ มันจะเอาอะไรเข้าชิงวะ <laughs> ผลงานไม่มีเอาอะไรคะ หรือจะเอาดากดำเขาชิงบอก หรือจะเอาท่าเด้า อืมท่าเด้ามันคนเด้าดีกว่านั้นมีเยอะนะ <laughs> เออ คุณลำไยนี่คือว่าเด้าอันดับหนึ่งนะเว้ยในใจแม่นะ มันจะเอาอะไร เอฟ ซี อีเงิบมันก็ไปคอมเมนต์นะคะ มันบอกว่าอ่า วงหนึ่งไม่ต้องส่งอุ๋งอิงเข้าไป อ่า ชิง อ่าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด เพราะว่า ผลงานไม่โดดเด่น โอ้ยหาวอีกแล้วพี่น้องอืมขออภัยค่ะ อ่า ไม่ต้องเอาอีหลาเข้าไปอ่า ส่งรายชื่อเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดว่าสั่น เพราะว่าผลงานไม่โดดเด่นเพิ่นว่าได้ อืม อ่า อีเงิบ ดัง ดังเป็นจำนวนมากนะดัง มิดนะ <laughs> ดังมิจิลีนะนะ ก็ไม่รู้สินะ เออ แม่ไม่เข้าใจว่า เอฟ ซี เงิบมันจะเอาอะไรไปส่งเข้าประกวดหรือไปโหวตในคมชัดลึกอวอร์ดมันไม่มีจุดขายคือคมชัดลึกบอกมันเหมือนกับเป็นเอ่อ เป็นเพลง อ่าผลใครที่มีผลงานเพลงเหมือนคุณเมฆอภิสิทธิ์แบบเนี้ยอ่าหรือคุณลำไยแบบนี้คุณตายอรไทยสิอ่าพวกเขาก็มี <coughs> มีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง แต่ฤดูกาลปีที่แล้วอีหลา ใช่ไหมลูกลูกอิงได้ปีที่แล้วใช่ไหมคมชัดลึกอวอร์ด <coughs> เออ คมชัดลึกอวอร์ดรู้สึกลูกอุ๋งอิ๋ง ได้ที่หนึ่ง ของรางวัลสองรางวัลซ้อน ถ้าแม่จำไม่ผิดนะนะเพราะเอลาก็อยู่มาปีกว่า มกราก็จะครบสองปี โอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้วค่ะ หาวแล้วค่ะ <coughs> นะคะ ตอนนี้เราก็มาลุ้นนะคะ แต่ว่า แม่ยังไม่ได้ยิน เพลงเอิญฮัก เอ้ย สาวส่ำน้อยคอยฮักเนี่ยแม่ยัง หรือว่าแม่ได้ยินแล้วแม่จำไม่ได้ก็ไม่รู้นะ อ่าน่าจะเป็นหมอลำเพลิน รู้สึกว่านะ เป็นหมอลำเพลิน หมอลำเพลิน สาวส่ำน้อยคอยฮัก แต่ละบทเพลง ตั้งแต่เอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่เพิ่นสิเป็นหมอลำ น่าจะเป็นหมอลำก่อนแรกของอีหลาในการออกซิงเกิลใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ก็พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาวิธีสร้างสรรค์ อ่าเพลงนั้นก็เพิ่นร้องคู่กับพ่อเพิ่นแต่ว่าถ้าเป็นหมอลำ โอ้ย เบื่อเว้ยมาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> ถึงเวลามานะครับ หาโวหาโหวดมาแล้วพี่น้องเอ้ยอืม แล้วก็ มีแค่ ก่อนเดียวที่เป็นหมอลำ ของอีหลานอกนั้นจะเป็นเพลง หอบฝันมาหลังห่าน นี่เป็นผลงานของน้องน้ำตาอีหลาน้อย รัตนาพรวอนแฟน เออรัตนาพรวอนแฟน มันจะมีทั้งหมอลำแล้วก็มีทั้งเพลง แล้วบางคนก็บอกว่าอุ้ยทำไมเพลงนี้บอสไม่ให้เอามา ร้องที่วงเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ ของวงแรกที่หลาเคยไปร่วมงานกับเพิ่น อ่าเขาจึงไม่ได้เอามาแต่แต่มันเพราะมากอืมสิบนิ้วก้มกราบแฟนๆทุกหน จากใจหมอลำคนจนถิ่นเมืองศรีชื่อรัตนาพร กลับมารับใช้ แฟนจ้าอย่าได้ ตัดรอนเนี่ย แล้วก็มันจะมีกรลำอยู่ทำไมล่ะแม่ก็ลำไม่ได้แล้ว โอ้ กลุ้มใจจังเลย หาวอีกแล้ว <coughs> หาวแต่ไม่ได้ง่วงนะแต่มันมาเองแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เอาเป็นว่าครูบาอาจารย์มาทักทายเด้อพี่น้องเด้อเออ นะคะ แล้วก็มีเพลงเอ่อ อ๋อนอกนั้นมันจะเป็นเพลง cover ใช่ไหมอ่า จบแบบ จบแบบเท่ๆ เออเป็นเพลง cover ห่วย โอ้ยอุกอังเลยบัดทีนี้ เป็นเพลง cover เป็นเพลงอ่า <coughs> รู้สึกจะเป็นเพลงเมียนอกสมเมียนอกสมรสนี่ลูกอิงได้ cover ไหมวะ อ๋อเป็นของคุณก้อยเนาะแม่น้องสมรส cover เอ่อส่วนเพลงตัวแฟนว่าจังได้จะเป็นของลูกโซเฟีย ที่ cover อืม เห็นหรือยังหาวแบบนี้เหนื่อยนะคะขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยอืมแล้วก็เพลง <coughs> น้ำตาอีหลาน้อย หอบฝันมาหลังห่าน แล้วก็มันเพลงอะไรอีกวะ เกือบคีบเก้าเก้าน่ะ มันชื่อเพลงอะไรเราเลือกเขาสาอายมีเลือกเขาสาอายหอบฝันมาหลังห่านน้ำตาอีหลาน้อยนี่คือเป็นเพลงของอีหลา ส่วนหมอลำก็จะเป็นเอิญฮักนางเอกหน่อย มือแหวกผ้ามันน้ำตาไหลผ่าน รินสองพวงแก้ม สาดสายตา มองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เดโน คือบ่มาพอกันหน้าเวที น้องท่าแห้งใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส นี่ อืม ก่อนหมอลำเนี่ย ทำไมแม่จึงบอกว่า ถ้าลูกอุ๋งอิ๋งเขาจะร้องให้เพราะ เขาก็ร้องได้ แต่มันไม่ใช่เพลงของน้อง อืม และอีกอย่างหนึ่ง <coughs> น้องมีโปรเจกต์ มีงาน งานเยอะมาก ไหนจะเป็นงานของเท่าแก่น้อยอีก วันที่ ยี่สิบหก ตุลา น้องก็ไปคอนเสิร์ตเท่าแก่น้อยที่อุดรธานี อ่า แล้วไหนจะต้องออกซิงเกิล ไหนจะต้องไปกับวง อืม ลูกกบ หลบลูกกบ หลบกล้องลูกกบ กล้องหลบลูกกบ อ่า ไหนจะต้องไปแสดงกับวง เอาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคน เพราะนั้นนะคะ และไหนจะต้องซ้อมเพลงในวงอีก อ่า วงก็จะให้เพลงอีหลามาเป็นการบ้าน เหมือนเพลง อ่า ลำเพลินตีกลองน้ำ แล้วก็เมื่อคืนรู้สึกจะซ้อม หงท่องขนองลำ อืม แต่นางร้องได้แล้ว อีหลานะ หงท่องขนองลำเพิ่นร้องได้แล้ว แป๊บเดียวลูกคนเอาอีกแล้ว อืม มันหาวแบบนี้นะ มันไม่ได้หาว มันไม่ได้หาวเหมือนทั่วไป มัน แบบเนี้ย เหมือนพญานาคแบบ โอ้โอ้โอ้แบบเนี้ย หรือเปล่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อืม ก็อย่าลืมให้กำลังใจ เตรียมกดไลค์กดแชร์ สาวส่ำน้อยคอยรัก จากศิลปิน เสียงไหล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  อืม อุ๋งอิงน้อยเพชรบ้านแพงแพงแพง พุ่นแล้ว ร้องก็ไม่เพราะเสียงก็ไหล แต่เขาไหลไปสะกดคนดูนี่สิ จะทำยังไง อ่า ไหลแล้วคนหลงอ่ะ คือหลงไหลนะคะ เออ นะคะ อีกไม่กี่วันเนี่ย ไม่กี่เพลา เออ ภาษาโบราณว่า อีหลากะสิออก ซิงเกิล สาวส่ำน้อยคอยฮัก อืม เตรียมถล่มแชร์ให้กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแพงแพง แต่วันนี้แม่ไม่รู้ว่าอีหลาไปเล่นไสแต่รู้สึกว่าเมื่อคืนเกิดปาฏิหาริย์ว่าฝนมันบ่ตก มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน เอาแบบนี้มันมาเป็นละลอกละลอกเหมือนเป็นคลื่นนะมันเหมือนเป็นคลื่นนะ แล้วมันผ่านตัวแม่ไป เออ เหมือนเป็นคลื่นพลังงานบางอย่างเข้าผ่านแม่ไปใช่ไหมเออมันเขาปัดอะไรบางอย่างออกนะ อืมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้ออืม แล้วก็เพลงเพลงที่แม่ชอบที่สุดนะ เพลงที่แม่ชอบที่สุดเลย เอ่อ อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ เป็นเพลงที่ แม่ชอบที่สุด อืม เพราะว่ามันมีมีคลิปตอนอีหลาเขินน่ะน้องเขินน่ะเออมีคนมาร้องหน้าเวทีว่าอุ๋งอิงคนแรกเนี่ย อ่าแล้วก็คือเวลาเขาขยี้อะ ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจ น้องอยู่กับอายอย่างเนี้ย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกนี่โอ้ย เพลงนี้ลูกหญิงร้องแบบเพราะมากคือแม่ชอบมาก เพลงเนี่ย แม่ไม่รู้เลยว่ามันมีเพลงแบบนี้ด้วยและตอนแม่ชอบตอนขยี้ต้องห่างกันไกลหมดทางหัวใจน้องอยู่กับอาย แบบอุ้ยมันลงตัวมันได้อารมณ์เพลงมันเพราะ อืมแต่ถ้าเหมือนเพลงของน้องแบบเกือบขีบเก่าๆกางเกงขาดเข้า เสื้อแถมน้ำปุ๋ยหน้าบ่อปุยลุย โปรไฟล์ให้ให้โปรไฟล์บานบานแถมยังผู้ให้เนี่ยเพลงนี้แม่ร้องไม่ค่อยได้ แต่แม่จะชอบเพลงน้ำตาอีหลาน้อยมากกว่าเพราะว่ามันเป็นดนตรีที่ปนเศร้านิดๆนะ <coughs> บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจ บ่ดีใครแน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลี ได้สนความท้อ เนี่ย แม่ชอบตรงที่ว่า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวทีเนี่ย โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ รอถล่มแชร์ให้กับเพลง สาวส่ำน้อยคอยฮัก อีกไม่กี่เพลานี้ พ้อกันแน่นอนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคน FC แล้วเนาะอีกสักครู่แม่จะขึ้นไลฟ์สดนะจ๊ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่กดไลค์ subscribe แม่หญิงนะคะ